ไม่ดีนะครับถ้าจอดก็ดับก็ไม่ได้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ คนใช้รีโมท <laughs> นี่ก็เจอ จำไปสี่ห้าคัน แล้วให้รถกระบะมาจำเมื่อรถกระบะมาจำไฟแรงสตาร์ทรถได้ ครับผม อืมไฟน่าจะแรงกว่ามอไซค์ รถกระบะมาจำให้สองคันคันแรกก็ไม่ติด เขาเลยกลับคันที่สอง โอ้ขอบคุณมากๆครับผม ได้ ดู ขึ้นนี่ถ้าดับมันจะติดได้ไหม เสียงเออทำไง แล้วก็หกโอ้เป็นช่างมาเพิ่งก็รู้เหมือนกันเออ ถ้าแบตหมดนะ คุณไปไหนก็ไม่ได้ เรียบร้อยเลย เนี่ย นี่ขนาดจำมาไง ไม่ขึ้นเลย ถ้าเราสตาร์ทได้ไหม สาวๆก็มีนี่ก็มี อืม เรามา เจอเหตุการณ์เหมือนกันนะโอ้ไป จ่ายทีละทีละร้อย สองร้อย ล่าสุดให้ให้เลยห้าร้อย โอ้ทางเอาร้อยพี่เดี๋ยวผมไปซื้อเบ็ดให้ มันจำ จำไม่ ได้ รถใหญ่จำได้ อืมแต่แต่เราอย่าไปล็อกรถล็อกอะไรนะครับ ถ้าก็เปิดไม่ได้สักอย่างเลย เอออันนี้เออเปิดได้ นี่ได้ เปิดวาล์วได้แล้วไปจำแบตได้ อยากอันนี้ทุกคนเลย อย่ามั่นใจอย่างนี้ดู แดงเพจเลย แต่ว่าเสียตังค์เปล่าประโยชน์ก็ไม่ใช่เนาะ ความช่วยเหลือเนาะมีน้ำใจคนละร้อยละร้อย รถใหญ่สองร้อยเขาไม่เอาสักบาท แต่ก็สตาร์ทไม่ติดคันที่สองมา ไฟแดงปุ๊บสตาร์ทติดก็เลยไม่ดับเลย ใจพี่เอาไปเออคนละห้าสิบบาท พี่เขาก็ไปเอาโอ้นี่ช่วยช่วยเหลือกัน รถใหญ่เหมือนกันบางทีก็หมดขนาดเป็นใหญ่ก็หมด เนี่ยฝากถึงทุกคนนะ อยู่อยู่บนรีโมทช่วยอะไรไม่ได้เลย โอเคครับขอบคุณครับ คนที่โอนตังมาให้หรือ นี่ให้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวนี่ จะลองดูลองไปสิบห้านาที ดูว่าจะสตาร์ทติดไหม ลองดูใช่ไหมนี่ก็ ก็คือจอดไว้ครับ